ทางบริษัทเองเนี่ยเราใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่เริ่มต้นคือหนึ่งที่นี่เราจะไม่ใช่ผลิตสินค้าแล้ววิ่งไปวิ่งหาลูกค้ามาซื้อแต่เราจะผลิตเมื่อมีลูกค้าสั่งเข้ามาว่าต้องการสินค้าตัวไหนจำนวนเท่าไหร่สเปคอะไรเริ่มตั้งแต่หาพันธุ์ที่ถูกต้องที่จะปลูกแล้วได้ได้คุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการเราจะมีการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำก่อน แล้วดูว่าพื้นที่ตรงนั้นดินฟ้าอากาศเหมาะสมที่จะปลูกพืชตัวนั้นไหมเพื่อให้มันปลูกไปแล้วเนี่ยได้ผลผลิตเต็มที่
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราคิดจะเป็นบริษัทที่ดี บริษัทที่ยั่งยืน สิ่งที่มีค่าที่สุดขององค์กรก็คือคน เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะบริหารให้มันมีกำไรที่ยั่งยืนเนี่ยคนก็ต้องยั่งยืนด้วย
หัวใจสำคัญอย่างแรกเลยคือ ลูกค้าต้องวางใจฉะนั้นถ้าลูกค้าจะวางใจเราเนี่ยความสำคัญคือความที่เรามีความจริงใจต่อลูกค้าความซื่อสัตย์ แล้วก็ที่สำคัญความเป็นธรรมนะฮะตามมาจากนั้นเนี่ยก็เป็นความมุ่งมั่นทางความใส่ใจ องค์ประกอบสองส่วนนี้นะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำธุรกิจของเรา นะครับ
เราเน้นเรื่องคนเป็นหลัก ทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดของบริษัทคือเรื่องของคน วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของบริษัทสยามแฮนด์จำกัดเนี่ยเป็นเรื่องของพี่กับน้อง ด้วยความที่เราเอาใจใส่พนักงานสูงมาก สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือว่า พนักงานเองก็ได้ทุ่มเทให้กับบริษัทว่าจากจิตใจที่งดงามผ่านมือที่ปราณีตสร้างสินค้าคุณภาพให้คนทั้งโลกได้ใช้
ที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นการสร้างอาชีพให้เกษตรกรให้เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการหมายถึงเองเป็นเจ้าของที่ของตัวเองแล้วทำเพื่อที่จะขายได้อย่างสมภาคภูมิความเป็น เกษตรกรโดยตรงนะคะเพราะว่า เราทำสัญญาเขาเนี่ยเขาก็สามารถปลูกแล้วก็มาขาย โดยยังเป็นเจ้าของที่ดินตัวเองอยู่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังสอนระบบ เกษตรใหม่ๆอย่างที่เรื่อง Global Gap เรื่อง จี เอ พี เรื่องอะไรให้เขารู้จักทำแล้วก็ให้เขารู้จักรวมกลุ่มกันเพื่อให้เข้มแข็งที่จะสามารถมีกำลังต่อรองขายให้กับบริษัทไหนก็ได้
เปลี่ยนอาวุธให้เป็นอาชีพ อยากให้สังคมในสามจังหวัดภาคใต้ ชุมชนชาวบ้านแถวนั้นมีความสุขขึ้นโดยมีอาชีพ ต้องบอกว่ามือของเขาเนี่ยเวลาเย็บผ้าต้องบอกว่ามหัศจรรย์ เย็บผ้าได้อย่างงดงามแล้วก็ฝีมือดีมาก ส่วนชาวมุสลิมที่อยู่สามจังหวัดภาคใต้นั้น หมู่บ้านที่เขาอยู่เกิดสันติภาพขึ้น เสียงระเบิดไม่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้นอีกเลย เยาวชนมีการมาซ้อมดนตรีมาเล่นดนตรีมาทำงานสร้างถนนมาสร้างสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนของเขาเข้มแข็งการดูแลกันดีมาก แล้วก็สยามแฮนด์เองอาจจะโชคดีกว่าอันอื่นคือ เราได้อยู่กับผู้คนนะคะ ซึ่งเป็นชาวเขาชาวป่าชาวดอย ขณะเดียวกันก็เริ่มทำเรื่องของโครงการสร้างฝายพันฝายถวายพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความที่ชาวเขาเนี่ยเขารักพระเจ้าอยู่หัวมาก เวลาเขาทำอะไรก็ตามเนี่ยบางทีไม่ใช่เพื่อชีวิตเขาแรงบันดาลใจเขาอยากกลับทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำให้เขามีอะไรที่ทุ่มเทนะคะ
สิ่งที่เราทำก็คือเราอยากจะดูแลพนักงานของเรา เราดูแลไปถึง คนที่เขารักที่สุด ความผูกพันแบบนั้นความใส่ใจแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขความรักที่เรามี แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น ซี เอส อาร์ สำหรับเราเนี่ยเริ่มต้นจากภายในคือการดูแลผู้คนของเรา เรามีกำลังมากขึ้นเราก็ดูแลให้ดีมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราชวนเขาไปดูแลคนอื่นที่ด้อยโอกาสกว่าด้วย ก็พบว่าพนักงานเองก็รู้สึกว่าเป็นคนเสียสละมากขึ้น แล้วก็พบว่า โอ้ความสุขจากการเป็นผู้ให้เนี่ย บางทีมันหอมหวานกว่าความสุขจากการเป็นผู้รับเสียอีก
ถ้าเราเรียกเป็น ซี เอส อาร์ ในส่วนของคนพิการเหล่านี้ มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาวันนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่หลายยี่สิบกว่าปีมาแล้วเพราะมีงานหลายงานเหลือเกินที่สามารถให้โอกาสกับคนเหล่านี้แล้วเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นภาระของสังคม เขาอาจจะมีศักยภาพในการแข่งขันเหนือกว่าคนอื่นด้วยซ้ำอย่างน้อยๆเขามีความตั้งใจเขามีความมุ่งมั่นในการทำงานในอาชีพเขา แน่นอนนะกำไรมันมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ากำไรมันไม่จำเป็นต้องมาในในรูปแบบของเงินหรอกครับเราให้ความสำคัญกับคนและพนักงานของเราอยู่ในแพนด้าเนี่ยต้องอยู่ด้วยความภาคภูมินะบางครั้งเนี่ย ความภาคภูมิใจมันก็ทำให้เราเนี่ย มีความสุขในชีวิตผมคิดว่าบางครั้งมันยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำ
มีคนเคยถามว่าเอ๊ะไปทำโครงการเหล่านี้เนี่ยแล้วมันคุ้มไหม นะฮะความจริงมันคุ้มตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปทำอยู่แล้วล่ะนะฮะเราไม่ได้มองว่าเงินที่ใช้ไปเนี่ยจะมีผลในเชิงธุรกิจกลับมาคุ้มค่าไหมแต่มันคุ้มตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเห็นรอยยิ้มของผู้คนละรอยยิ้มของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือรอยยิ้มของพนักงานที่ได้รับได้ทำความดี นะแล้วก็ความทรงจำที่เรามีแล้วก็กลับมาที่จะเป็น หมู่คณะนะครับที่มีจิตใจที่ดีงามแล้วก็พัฒนาสิ่งเหล่านี้ไปร่วมกัน
คุณจะทำกำไรได้ยังไงถ้าคุณไม่มีคุณธรรมมันเป็นความสุขที่น่าจะเรียกว่ายั่งยืนมากกว่านะครับ
คำว่าคุณธรรมนั้นเหนือกว่าคำว่ากำไรมากนัก เป้าหมายของธุรกิจอาจจะทำเพื่อกำไรนะคะแต่ถามว่าปรัชญาหรือว่า เป้าหมายของกำไรล่ะทำเพื่ออะไรนะคะการทำ ซี เอส อาร์ ก็คือส่วนหนึ่งในแง่ของการเอากำไรไปใช้ในการคืนสู่กับสังคมสร้างเรื่องดีๆนะคะสิ่งดีๆให้กับชีวิตของผู้คนในสังคม เกียรติภูมิที่พนักงานทำงานเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่บริษัทที่เหมือนบริษัทอื่นๆนะคะเขารู้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยกำไรที่ได้จากมือน้อยๆที่เขานั่งเย็บผ้านั้นน่ะ ได้สร้างคุณค่ามากมายให้กับสังคม
คิดว่าเป็นการทำที่มีแต่ได้กับได้ เพราะอย่างน้อยๆคือเราได้ใจเขามา และการที่คุณได้ใจใครมาเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรเขาทุ่มเทให้คุณเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเป็นการทำที่คุ้มมากเลยค่ะ
เวลาเราพูดถึงกำไรเนี่ยถ้าถ้าเราทำกำไรโดยที่เราไม่ทำคำนึงถึงคุณธรรมเลยเนี่ยผมคิดว่า อันตรายมากนะสำหรับการอยู่ร่วมกัน แต่ถ้าเราเวลาเราทำธุรกิจแล้วมีกำไรแล้วตลอดเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ย เรามีคุณธรรมกำกับในในการประพฤติปฏิบัติ ของเรา นะครับกำไรที่มีคุณธรรมกำกับอยู่เสมอเนี่ยนอกจากมีมูลค่าแล้วเนี่ยมันยังมีคุณค่าด้วย ก็เป็นกำไรที่มีมูลค่าเป็นเงินเท่ากันแต่คุณค่าอาจจะไม่เท่ากัน